กราบทักทายสำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มามามาเก็บสะเดากันพี่น้อง เก็บสะเดาเนาะจ้ะพี่น้อง เก็บสะเดา สาวธาตุก็สิได้ทำการต้มเนาะจ้ะพี่น้อง ได้อยู่หม้อหนึ่ง มัดยอดบอวบ สะเดา ยอดใหญ่ๆ สะเดา มื้อนี้สาวธาตุอยู่บ้านเพราะว่าคนน้อยบ่สบายพี่น้อง คนน้อยบ่สบาย เห็นบ่พี่น้อง ยอดนี่แห้งใหญ่พี่น้องเห็นบ่น่ะ สะเดาได้อยู่หม้อนึง เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าเด้อพี่น้อง หัวไชเท้า หัวไชเท้า จิกหญ้าออกเพิ่นก่อนกำลังใหญ่พี่น้อง กำลังสวยงาม ไชเท้า ที่ว่าสาวทาสว่ามันงามย้อนหยังสาวทาสพี่พี่น้องสังเกตบ่นี่ ไอ้ถ้าใบเพิ่นออกมาเป็น แบบนี้ ถือว่าใบจริงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ถ้าใบเพิ่นบ่ทันได้ออกยึกยักมันสิออกเป็นแบบ คือใบผักกาดเนี่ยเนาะจ้ะ เนี่ยเนี่ยใบใบใบแรกๆเนาะจ้ะพี่น้องแต่คันเริ่มออกแบบนี้นะรับรองรับประกันเนาะจ้ะพี่น้อง เติบโตสวยงามแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ อืมไปถอนต้นมันออกอีกต้นหนึ่งเด้อ อืม อืมเอาลงก่อน มือก็ได้ สวยงามพี่น้อง สวยงาม งามบ่พี่น้อง งามเนาะ อันนี้สถานสิเฮ็ดไอ้นานผักกาด สถานสิเฮ็ดนานผักกาดพี่น้องนี่ อันนี้สิเป็นนานไม้นานผักกาดเนาะ สถานสิค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกลืมซื้อมันจากดอกหยังในกำลังออกนะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย โอ้กล้องโฟกัสดีอยู่ได้เนี่ย โฟกัสดีอยู่นะกล้องเรา อันนี้ก็ อันนี้ก็งามพี่น้องในธรรมชาติทั้งนั้นเลยเนี่ย ชื่อภาษานอร์เวย์ว่าชื่อ Ikke glemme meg ikke glemme jeg เนาะจ้ะพี่น้องชื่อมันเนาะ เนี่ยชื่อดอกไม้ชนิดนี้เนาะ โอ้สวยงาม อืม สวยงามสวยงาม ธรรมชาติ งามบ่พี่น้อง ธรรมชาติสร้างมา หลังบ้านจะรกๆหน่อยนะจ๊ะ เพราะยังไม่ได้ตัดนะจ๊ะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง มีตัวอะไรด้วย อืม คือสินอนนุ่มเนี่ย สงสัยสินอนที่นอนนุ่มๆ <laughs> น่ารักจังเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเทียมนะจ๊ะพี่น้องที่สะทาด ปีกายนี่สะทาดปลูกแล้วสะทาดกินบ่เบิดก็บ่จัก สะระแหน่ก็มีด้วยนะคะ แต่อยู่ข้างในเลย โอ้สะระแหน่ลบในพี่น้องที่จริงสะระแหน่หลายๆอ่ะลบในเบิด ปลูกข้างในพอ สะระแหน่ นี่ก็สะระแหน่ นี่ก็สะระแหน่นี่ก็สะระแหน่ โอ้สะระแหน่ลบในโอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ ลบในหลายอยู่ตัวนี้ นี่ก็แม่นนี่พี่น้องนี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็สะระแหน่เด้อนี่นี่นี่ นี่สะระแหน่ใส่ซุปแซ่บได้เลยพี่น้อง โอ้ข้างในเยอะแยะ อืมมันอยู่ข้างในเนาะจ้ะพี่น้องนี่ โอ้สวยงามสวยงาม อืมนี่เด้ เต็มเลยนี่นึกว่าเพิ่นสิบ่เกิดซะดอก อืม อืม เนาะจ้ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นกระเทียมเก่าของปีกายเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องสะทาด กินบ่เบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ บ่แม่นกินบ่เบิดถอนหัวเพิ่นบ่เบิดเพิ่นเลยออกมาใหม่นี่ นี่ กระเทียมในเบี้ยมันแล้วก็ สะระแหน่นี่อีกต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้ก็ใช่ อันนี้ไม่ใช่เอาออก ส่วนอันนี้ก็สิเป็น อันนี้ ก็ห้องหยังไอ ไอ้ต้นผักกาดเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ถิ่มเพิ่นขึ้นมาอีกตัดไปแล้วรอบนึงกินไปแล้วรอบนึงเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะ ให้เพิ่นออกอีก โอเคเนาะจ้ะท่านผู้ชมสาวทาสกะได้พามา ชมหลังบ้านหกหก สวนหลังบ้านอันน้อยนิดของเรากับธรรมชาติเนาะจ้ะลมพัดวีวีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมในต่างแดนนะเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวธาตุจะเอา เอาถั่วน้อยออกมาปลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อจ้ะบ๊ายบาย